เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงสาธารณสุขวันนี้กระทรวงสาธารณสุขเขาได้มีหนังสือแจ้งคำแนะนำในการใช้สารเคมีเพื่อฆ่าเชื้อหรือทำลายเชื้อโรคนะครับเราลองมาดูรายละเอียดกันนะครับว่าเขาแนะนำไว้อย่างไรสำหรับคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีใช้ผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆนะครับคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์และข้อควรระวังในการนำมาใช้เพื่อกำจัดเชื้อโรคก็มีดังนี้นะครับ ชนิดแรกก็คือการใช้สารเคมี คุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ที่จะใช้นะครับ สารเคมีเนี่ยเหมาะกับพื้นผิวทั่วไปแต่ไม่เหมาะที่จะใช้ฆ่าเชื้อโรคบนผิวหนังมนุษย์นะครับและจะต้องมีฉลากชัดเจนและได้รับการขึ้นทะเบียนจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเท่านั้นนะครับ มีข้อควรระวังก็คืออาจทำให้เกิดการระคายเคืองบริเวณผิวหนังและดวงตาควรคำนึงถึงผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งตกค้างในสิ่งแวดล้อมต่อมานะครับการใช้รังสี UV เนี่ยคุณสมบัติก็คือสามารถฆ่าเชื้อโรคได้แต่เหมาะสำหรับอุปกรณ์ทางการแพทย์และอุปกรณ์ทางห้องปฏิบัติการข้อควรระวังนะครับไม่เหมาะสำหรับการฆ่าเชื้อโรคในมนุษย์และสัตว์เลี้ยงเพราะอาจทำให้เกิดโรคมะเร็งผิวหนังได้ ต่อมา วิธีการใช้การอบโอโซนนะครับคุณสมบัติที่จะใช้ก็คือโอโซนเนี่ย เป็นก๊าซที่มีพิษต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมและยังไม่มีผลการศึกษาที่ชัดเจนว่าสามารถฆ่าเชื้อโรคไวรัสโคโรนา 2019 ได้ข้อควรระวังนะครับจะต้องดำเนินการโดยบุคลากรที่ได้รับการฝึกอบรมที่มีความชำนาญในการใช้วิธีนี้เท่านั้นนะครับและนี่ก็คือคำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆนะครับคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์และข้อควรระวังในการนำมาใช้เพื่อกำจัดเชื้อโรคโดยกระทรวงสาธารณสุขนะครับครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะเรียนรู้กับเราในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ